นะเอาใหม่
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี สาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้จะมาขอสอบถามเกี่ยวกับการกัดเซาะชายฝั่งว่ามีผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
โอเคครับก็ สำหรับตัวผมเองครับขอแนะนำตัวผมนายภูมินทร์ ผาลมเป็น นายกสมาคมประมงแหลมสิงห์และก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้าน ทะเลนอกชายฝั่งของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งด้วย ก็จะถามถึงเรื่องปัญหาการกัดเซาะทะเลชายฝั่งมีผลอย่างไร สิ่งแรกๆก็คือแผ่นดินหายไปครับจุดหลักเลย การกัดเซาะเนี่ยมันจะเซาะจะทำให้แผ่นดินเนี่ยหายไปปีหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่า5 เมตรครับ ซึ่งในจำนวน 5 เมตรในเขตทะเลชายฝั่งมันมีทั้งโฉนดของที่ดินของชาวบ้านที่เป็นเอกสารสิทธิ์ด้วย ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ที่ในจันทบุรีที่กำลังหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนอยู่ครับตอนนี้ ครับ ซึ่ง ในจังหวัดจันทบุรีหนักสุดก็คือบริเวณตำบลเกาะเปิดนี่นะครับ จากบริเวณโค้งตัว S จนมาถึงวิวตะวันเนี่ยระยะทาง 1,881 81 เมตรเนี่ยตัวเนี้ยจะ มีงบประมาณมาแล้วจะสร้างเขื่อนแข็งแต่นี้มันไปติด เงื่อนไขการสร้างเขื่อนแข็งเนี่ยจะต้องทำ ศึกษาผลกระทบ EIA ก็คือศึกษาผลกระทบก่อนและหลังการสร้างเขื่อนแข็งครับซึ่งจะต้องใช้เวลาถึง3 ปีครับ ครับผม
แล้วปัญหาชายฝั่งปัจจุบันล่ะคะกับอดีตเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปมากครับเปลี่ยนแปลงไป จน ถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่จริงๆเนี่ย จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงครับแต่ผมเป็นคนในพื้นที่เนี่ยแต่ก่อนบริเวณพื้นที่จากตรงนี้ครับจากรถปิกอัพคันนี้ที่จอดเนี่ยไปถึงสี่แยกเนี่ย ตรงเนี้ยเป็นทะเลครับ เป็นทะเลแล้ว ปรากฏว่าตอน สมัยนั้นเป็นท่านคึกฤทธิ์ปราโมชเป็นนายกรัฐมนตรี พวกหนูยังไม่เกิดหรอกก็มันมีโครงการเงินผันก็คือเอาดินเนี่ยมาถม จากสี่แยกมาถึงตรงเนี้ยตรงรถปิกอัพที่ลุงจอดเนี่ยตรงบ้านพ่อตาลุงเนี่ย ก็เลยมันเลยกลายแผ่นดินมาเป็นแผ่นดินตัวเนี้ย พอหน้ามรสุมจากเดือนพฤษภาคมมาปุ๊บเนี่ย คลื่นมันไม่สามารถที่จะทะลวงจาก เขาเกาะเปิดด้านตะวันออกไอ้ด้านตะวันตกเนี่ยไปตะวันออกได้มันเลยวนกลับไปที่ท่าเรือสิงห์อำนวย ที่แหลมสิงห์ครับตอนเนี้ยศาลาเก้าเหลี่ยมน่ะ เมื่อ 7-8 ปีที่แล้วศาลาเก้าเหลี่ยมเนี่ยจะตั้งอยู่กลางน้ำประมาณนี้ประมาณกลางสนามฟุตบอล แต่ปัจจุบันศาลาเก้าเหลี่ยมอยู่ในทราย คือเปลี่ยนแปลงภายใน10 ปีฮะลุงพูดให้เห็นภาพเลย คือระบบมันมามันไม่สามารถทะลวงไปทางเกาะช้างได้มันจะวนกลับไปทาง ไอ้อำเภอแหลมสิงห์ไอ้เทศบาลแหลมสิงห์ครับผมนี่คือเห็นผลชัดเจนเลย
แล้วปัญหาเหล่านี้มีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนอย่างไรบ้างคะ
ปัญหา สำหรับเกาะเปิดเนี่ย ไม่มีผลกระทบจนเกินไปครับเพราะว่าเกาะเปิดเนี่ยเป็นทางผ่านของคลื่นที่จะไปกระแทกกัดเซาะมันอยู่เลยเกาะเปิดก็คือแถบบุรพาชลทิศ ถนนบุรพาชลทิศทั้งแถบแล้วที่หนูเห็นจากตรงนี้แล้วก็ไปถึงบ้านปากคลองจนถึง โฮมสเตย์นั่นแหละก็คือผลกระทบชัดเจนเลย มันถูกกัดเซาะแล้วมันหายไปเนี่ยไม่น้อยกว่า100ถึง200 เมตรในรอบ10 กว่าปีเนี่ย ที่ทะเลกัดเซาะกระแทกเข้าไปแล้วลากดินกลับลงมาแล้วทำให้ป่าชายเลนเนี่ยถูกกัดเซาะที่เสื่อมโทรมหนักสุดนะครับ ครับผม แต่ก็เปิดจริงๆเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเพราะว่ามันเป็นคลื่นผ่าน แล้วโดยรอบก็เปิดมันก็เป็นฐานหิน แต่ชุมชนวิถีชุมชนก็คือสิ่งที่หายไปเลยก็สัตว์น้ำบางชนิดที่เคยอยู่โดยรอบเกาะเปิดนี่หายไปเลย หายไปเลยโดยที่ว่าไม่กลับมาอีกเลย ครับผม
วันนี้ขอขอบคุณที่ให้สัมภาษณ์
ครับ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 ผมครับ